But if you close your eyes.
ลืมไปเกมนี้มันปุ่มปิดเสียงเพลงด้วยว่ะโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม Red DragonTH นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นชินบุไลท์2นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้ไม่มีเสียงปิดเพลงด้วยถ้าเขามีกระชาเข้ามาเล่นก็จะเกมดี นี่คือหน้าเริ่มต้นนะทำไมนารูโตะกูกลายเป็นกบวะ อันนี้จะเป็นสงครามนะครับมันจะใช้เวลอะไรเดี๋ยวผมดูก่อนเวล400นะฮะ บอกเลยว่ากูจะฟาร์มไหวหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่ที่ผม มี arena ให้เรา PVP ด้วยนะครับต้องเวล600อันนี้ arena ให้พวกเราไปทดลองตัวละครไป PVP กับคนอื่นนะฮะ อันนี้คือโหมด story นะครับผมก็ไม่รู้ทำไมมันเล่นไม่ได้ถ้าใครแปลได้ก็ ช่วยแปลหน่อยนะฮะ อันนี้คือการแต่งตัว ซึ่งผมมี4 spin นะเดี๋ยวผมจะไป spin โชว์อันนี้คือ การแต่งตัว อันนี้ก็คือสุ่มอันนี้คือสุ่มธาตุนะอันนี้คือสุ่มธาตุ นะ ซึ่งธาตุที่ผมได้มาคือธาตุสายฟ้ากับธาตุไฟนะ ก็ใช้ได้อยู่ อันนี้คือตระกูลนะฮะอันนี้คือตระกูลอันนี้คือการ ดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง บอกเลยว่า ดาราแม่งอย่างเกลือเลย ผมจะมาสปินโชว์แล้วกันเอาตระกูลก่อนแล้วกัน คือมันจะ ตระกูลไหนมันก็มีหมดแหละครับแต่ตระกูลเนตรแม่งโคตรยากเลย ตระกูลที่มันเป็นเนตรแม่งยากมากเลยสุ่มโคตรยากเลย จะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ต้องเอาคริสตัลเนี่ยแหละครับมันดีที่สุด <laughs> ได้ไหม ได้ไหมเฮ้ยเกือบได้เว้ย เฮ้ยเกมเล่นเหลี่ยม อีกรอบนึงอีกรอบนึง ถ้าผมได้ธาตุลมจะรู้สึกไงวะ ได้ไหม ได้ไหม ไม่เอาไม่เอา เกือบจะได้เนตรวงแหวนละ ผมไม่ได้ดูอะไรมากนะนารูโตะแค่ดูนิดหน่อยนิดหน่อยเอง หรือเปล่า นารูโตะซาสึเกะ เฮ้ยเกือบได้เว้ย คริสตัลอีก ไม่กูได้ซ้ำมาขั้นสุดท้ายละขั้นสุดท้ายละต้องได้เนตรเด็ดต้องได้เนตรต้องได้เนตร เนตรมันต้องมา สังสาระ วงแหวนก็ได้เอา ยากชิบหายเลย เฮ้ย เฮียอันตะเกลือทั้งนั้นเลย ไปเราจะไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เมื่อเข้ามาในเกมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมจะดู ทีละอย่างด้วยกันกดอัน ผมไม่รู้ว่าใครเล่นในคอมผมไม่รู้กดไหนนะแต่อันนี้คือการโจมตี จริงๆเริ่มต้นมาจะเป็นหมัดนะแต่ผมใช้ดาบนะผมก็เลยไม่ อันนี้คือการพุ่งไปข้างหน้า นี่คือกดวิ่ง อันนี้คือกด อันนี้คือพุ่งไปแล้วก็เตะ ใช้ในการเดินทางได้ฮะ อันนี้คือ การกันแดดเหมือนกันนั่นแหละแต่แค่ อันนี้ ผมให้ดูทีละอย่างนะ อันนี้คือการชาร์จพลัง อันนี้น่าจะเปลี่ยนร่างอันนี้น่าจะเปลี่ยนร่างผมจำได้อันนี้คือการบล็อก อันนี้ก็ เราไปดูที่เมนูกด M เพื่อกดดูเมนูนะครับอันนี้คือจะตัดนะอันนี้ผมแนะนำนะคนเริ่มต้น ให้อัพหมัดกับเลือดก่อนนะฮะมันจะดีมากเลยนะฮะอันนี้คืออาวุธ อันนี้ก็คือการอันนี้คือการเพิ่มพลังการโจมตีของจักระของเรา อันนี้คือจักระนี่แหละ แต่ อาจจะเพิ่มจำนวนจักระมากขึ้นก็ได้อะพูดง่ายๆ อันนี้คืออาวุธ อันนี้คืออาวุธของนินจานะฮะ ผมใช้โชริเคนอยู่นะฮะผมไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยเพราะว่าผมยังไม่ถึงนี่เอง อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ถ้าเดาน่าจะเป็นยารักษาอันนี้คืออาวุธ ผมใช้คาตานะอยู่นะฮะอันนี้คือคาถา อันนี้คือคาถาธาตุของเรานะครับผมใช้ธาตุไฟกับธาตุสายฟ้านะฮะ อันนี้ก็คือ หมัดของเรานั่นแหละแต่จะมี skill หมัดไปด้วย อันนี้คือโหมดนะฮะ โหมดสัตว์หางจะเรียกว่าโหมดสัตว์หางก็ได้ แถมมันยังมี10หางด้วยนะประเด็นแต่ว่ามันไม่รู้จะเอาไหน อันนี้เราต้องไปฆ่าบอสเอานะฮะมันคือพวกตัวละคร ผมยังไม่ได้นะฮะผมก็เลยไม่โชว์ให้ดู ไปดูของคนอื่นได้นะฮะ อันนี้คือสามารถวาร์ปไปที่ไหนก็ได้ซึ่งผมเล่นในเซิร์ฟวีอยู่ อันนี้คือเปลี่ยนอันนี้คือการวาร์ปไปหมู่บ้านอันนี้คือ teleport ไปที่เมนูอันนี้คือ อันนี้คือการเข้าเซิร์ฟวีเพื่อนอะแต่ซึ่งเซิร์ฟวีในเกมเนี้ยมีนะ มันราคา700 Robux อะโคตรแพงดิ อันนี้คือการตามเพื่อนโอเค นี่คือ mastery ของธาตุแล้วก็ของธาตุเราแล้วก็ตระกูลเราด้วยนะ อันนี้อย่าไปสนนะฮะ มันคือหน้ากาก อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นอีเวนต์หรือเปล่า อันนี้เป็นการปรับปุ่มนะครับ ซึ่งอย่าไปสนใจเลยดีกว่า เอาปุ่มเดิมนั่นแหละดีแล้ว ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกัน ซึ่งถ้าเราอยากจะเอาจักระออกมานะ อย่างเช่นผมจะเอาอันนี้คำปรึกษา นี่ให้เรากด skill มันจะให้พวกเราเลือกนะ ว่าเราจะเอาไปไว้ตรงไหน ซึ่งผมใช้ skill R นะ ซึ่งมันจะมีบอกด้วยนะฮะ พันปักษาใช้ 4,000 นะฮะ เนี่ย skill แรก ผมจะรีวิวเลยดีกว่าไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ อันนี้ skill F มันเป็นคาถาไฟนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันอ้าว เฮ้ย อ๋อ ไม่กด skill ไม่ได้วะ นี่ไงเจอแล้ว ไหนนะ อันนี้คือจักระนะ จักระตระกูลเรานั่นแหละ โอเค ผมไม่รู้ว่าสัตว์หางเกิดไหนนะ แต่ให้ไปดูของคนอื่นแล้วกัน ซึ่งคนเริ่มต้นมา ผมให้ ผม จะไป ถ้าจะไปฟาร์ม ต้องไปตีท่อนไม้นะครับ ซึ่งท่อนไม้อะ นี่ ผมไม่แนะนำให้ไปอยู่ที่รวมที่ร้านราเมง ให้มา ตรงมาถึงตรงสะพานนะ ไปที่ร้านราเมงก่อนนะฮะ ซึ่งระบบนี้ผมชอบอย่างนี้ก็คือระบบหิวนะฮะ ดูกินแบบโลกที่ไม่มีใครจับนะฮะ ดู เดี๋ยวนะคาคาชิมันมีหนวดแล้วเหรอวะ แม่งแก่ขึ้นปะเนี่ย <laughs> ซึ่งผมแนะนำนะให้เรา quest ดีกว่านะฮะ แต่ยากอยู่นะ แต่มันยากอยู่ ต้องไปฟาร์มให้มากกว่านี้ อัน พี่เขียวคือการไปต่อสู้นอกสถานที่นะ อันนั้นไอสีดาวสีฟ้านั่นก็คือการไปส่งของพวกส่งของไปทำภารกิจอะไรเงี้ย ไปหาแมว หรือไปหาโล YouTube อ่ะ ถ้าอยากจะฟาร์มนะให้มาตรงนี้ ให้มาตรงนี้นี่จากนั้นให้คุณเรียก หันมาตรงนี้มันจะมีท่อนไม้อยู่นะฮะ ซึ่งท่อนไม้อันนี้สามารถฟาร์มเวลเราได้แต่มันอาจจะได้น้อยนิดนึง นี่ดูผมจะเป็นตัวอย่างให้ดู เนี่ยมันจะ up skill คาถาเราด้วย ซึ่งบอกเลยว่าดีชิบหาย เราก็ไปทำภารกิจนอกสถานที่เดี๋ยวผมจะไปโชว์ให้ดู โอ้โอ้ติดโอ้ stupid Did you watch? ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันอันนี้คือพันภาษา skill แรก ซึ่งบอกเลยว่ามันจะเพิ่มความเร็วด้วยเหมือนกัน แล้ว มันก็จะพุ่งไปอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งใครโดนมันก็จะช็อต ดู ผมให้ดู skill ตระกูลนะนี่เห็นไหม อันนี้ skill ตระกูล ผมมันเป็นตระกูลคริสตัลนะครับมันก็เลยเป็นอย่างนี้แหละ คาถาไฟ โอ้เหี้ย เดี๋ยวผมฮิวแป๊บนึง ไม่ใช่ฮิวสิ เพิ่มพลังก่อน นี่ไงเวลาตายมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เราสามารถเดินบนน้ำด้วยจักราของเรานะฮะซึ่งบอกเลยว่าแม่งเปลืองจักราชิบหายเลย ก็สงสัยแม่งทำไมมันลดวะ คาถาไฟ คาถาไฟ โอ้ damage 5,000เลย นี่เวลาโดนสะท้อนมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ปุ้ม โอ้ ผมลืม โอเคเวลาเนี่ยมันจะได้เวลเยอะมากๆเลยถ้าเรามาทำ quest เนี่ย ผมลืมตัว skill หนึ่งเลยไอเนี่ย ไอเทสุอ่ะเนี่ย ไปซื้อ skill G ดีกว่าดู ผมได้เพิ่งได้นะเนี่ยเพิ่งได้วันเนี้ยเนี่ย ผมเป็นเท้าวายุอ่ะเหมือนเท้าวายุเปียบเลย ชาร์จพลังแป๊บ โอเค ผมยังอ่อนแออยู่นะผมยังไม่มีเนตเหมือนใครเลยไม่ได้เทพทูเหมือนใครเลย บอกเลยว่า ผมมันกากเกินไปจริงๆแล้วเดี๋ยวผมซื้อก่อน ซึ่งไอ้พวกเนี้ยมันจะมีบอกเวลาด้วยเราด้วยตอนนี้ผมหาเวลาดีๆก่อน มันเกิดตรงไหน นี่คือพวกสังหารนะ มันเกิดอยู่แถวนี้เหรอ เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้ผมกำลังรอโหมด8เกิดนะฮะ ซึ่งโหมด8มันจะเกิดตอน 3:30 นะฮะบอกเลยว่า ไม่ง่ายเลย แม่ง1 ใน 14อ่ะโอ้โห มีเพื่อนคนหนึ่งเจอแล้วโหมดเซียนนะมีคนเจอแล้วอ่ะเพื่อนผมเจอแล้วอ่ะแม่งโคตรเสียดายเลย เก็บไปเดี๋ยวมันหายจริงๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยอันนี้คือโหมดเซียนนะเนี่ยอันนี้คือโหมดเซียนนะ แต่โชคร้ายหน่อยผมไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมขอโหมด8ก็พอละเนี่ย โอเคผมไป skip ไปเลยแล้วกัน
ทุกคนครับ ไอ้นั่นมันไม่เกิดครับก็สำหรับที่นี้บายแล้วครับบาย แล้วเซิร์ฟกูปิงด้วยกระถายโป๊จะชอบชัดๆเลย